ให้คุณไปเลย 1,800 จากภาครัฐ แค่นั้นยังไม่พอนะ คุณยังจะได้รับความพิเศษตั้ง 4 ต่อด้วยกันจากแอป True Money Wallet ด้วย คุณจะได้ทั้ง iPhone 15 แล้วก็เงินสด 5,000 บาททุกเดือน แต่ว่าสำหรับคนที่สมัครกช.จากภาครัฐแล้วและได้ทำการผูกบัญชีกับ True Money Wallet เข้าด้วยกันแล้ว ภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้ เป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าจะดีสำหรับใครบ้างนั้น เดี๋ยวจะเล่าให้คุณฟังเลย ก่อนที่คุณจะได้ 1,800 ไป คุณรู้หรือไม่ว่ากช.เขาคืออะไร จริงๆ เขาก็ย่อมาจากกองทุนการออมแห่งชาตินะกช.เองก็มีแอปพลิเคชันด้วย ใครที่อยากจะมีกช.อยากจะเป็นสมาชิกของกช.ก็เพียงแค่มีสัญชาติไทย อายุ 15 จนถึง 59 ปี จะเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นใครก็ได้ เป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นลูกจ้างทั่วไป รับจ้างทั่วไป เกษตรกรอสม.หรือใครก็ตาม แล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 ก็ได้นะ คนที่จ่ายเดือนละ 70 บาท สามารถสมัครได้ ยกเว้นใครที่อยู่ในมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 อันนี้หมดสิทธิ์ แต่ถ้าหากว่าไม่แน่ใจเลยว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสมัครกช.กับเขาได้ไหม เช็คสิทธิ์ได้ด้วยตัวเองนะ ซึ่งเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปกดลิงก์ไปตรวจสอบออนไลน์กันได้ ทำได้ทุกวันเลยตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 4 ทุ่มครึ่ง ทีนี้ใครที่กดลิงก์แล้วเนี่ยคุณจะเจอหน้าตาแบบนี้ ให้คุณใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ลงไป แล้วก็กดที่ตรวจสอบ ระบบเนี่ยเขาจะแจ้งผลทันที ยกตัวอย่างภาพที่เห็นนี้ หมายความว่าคุณไม่มีสิทธิ์สมัครเป็นสมาชิกกช.จะด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยคุณเองย่อมรู้ดีอยู่แล้ว และหากคุณสามารถจะเช็คสิทธิ์ในช่องทางอื่นเนี่ยก็สามารถเช็คสิทธิ์ผ่านแอป True Money ก็สามารถทำได้นะ มันก็จะง่ายประมาณนี้เลย อยากจะสมัครเป็นสมาชิกกช.แล้ว คุณสามารถสมัครผ่านแอปกช.ก็ได้นะ หรือสมัครผ่านแอป True Money Wallet กันได้ และหากว่าคุณเป็นคนที่เป็นสมาชิกของกช.อยู่แล้ว อยากจะมาผูกบัญชีกับ True Money Wallet เพื่อได้ลุ้นความพิเศษ 4 ต่อแล้วก็สามารถทำได้ โดยวิธีการก็คือว่ากดไปที่หน้าหลักของแอป True มองหาเลยนะ เมนูเงินออมรัฐให้เพิ่ม คลิกเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันก่อน ทีนี้ก็กดถัดไปนะ True เองก็จะส่งข้อมูลให้กับกช.ถ้าคุณสมัครกช.ไปแล้ว มีข้อมูลแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อมูลเกี่ยวกับอายุแล้วก็เงินที่คุณออมอยู่ คุณก็กดติ๊กแล้วก็ตกลงนะ เข้าไปกรอกข้อมูลนิดหน่อยกดถัดไป แล้วก็ฝากเงินเข้าไปเลย 50 บาทอย่างต่ำแค่นั้นเนี่ยคุณก็ได้ลุ้นกันแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ผูกบัญชีปั๊บเขาจะให้คุณเลยนะ 1,800 ไอ้ 1,800 นี้เนี่ยมันจะเป็นเงินสมทบตามช่วงอายุของคุณที่คุณได้ออมเงินไว้ และรัฐเขาสมทบให้ต่อปีที่ไม่เกิน 1,800 คุณก็ออมน้อยๆ 50 บาทออมบ้างไม่ออมบ้างเนี่ยแต่ปีหนึ่งคุณจะต้องออมไม่เกิน 30,000 บาท เงิน 1,800 ก็จะเข้าทุกปี แล้วพอคุณอายุครบ 60 เขาจะจ่ายให้เป็นเงินบำนาญตลอดชีพ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 600 บาทแล้วสูงสุด 12,000 บาท ซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้มากน้อยไม่เท่ากันแหละขึ้นอยู่กับยอดเงินที่คุณได้ออมไว้ งั้นอยากให้คุณออมไว้เยอะๆนะ ปีละ 30,000 บาทไปเลยออมเข้าไป เพื่อคุณจะได้เงินสมทบจากรัฐที่เขาให้ฟรีๆแล้วก็เพื่อเงินบำนาญด้วยกช.ก็เป็นหน่วยงานของรัฐนะ โดยกระทรวงการคลังเขาดูแลอยู่ แล้วก็ร่วมมือกับ True Money ซึ่งเป็นแอปที่ถูกกฎหมายด้วย ฉะนั้นออมเงินอย่างเดียวยุคสมัยนี้ก็คงไม่พอแล้ว จะต้องผูกบัญชีแล้วก็มาออมเงินกับ True ควบคู่ไปด้วย ยิ่งคุณออมเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลเยอะ ทุกๆ 50 บาทของคุณก็ได้ลุ้นแล้วนะ ลุ้น 1 สิทธิ์ด้วยกัน มีแต่ได้กับได้เท่านั้น ออมเงินกับกอช.ก็เทียบเท่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 12 เดือนแถมมี True Money เนี่ยคอยมอบรางวัลพิเศษให้กับคนที่รักการออมอยู่ด้วย อย่าลืมพาลูกๆหลานๆหรือว่าคนที่คุณรักใครที่เขาไม่มีประกันสังคม เข้ามาออมเงินกับกช.กันเถอะ